Expendable เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณได้ดูภาคที่ระเบิดภูเขาเผาโลกมาหมดแล้วว่าตอนนี้เขากลับมาถึงจิตวิญญาณของเอเชียแล้ว ในเรื่องก็เล่นเป็นเดชา ตอนแรกมันชื่อภาษาอังกฤษเดชา เราก็เลยบอกผู้กำกับบอกว่าเออให้เป็นเดชาดีกว่านะ ก็เป็นหน่วยรบพิเศษ ตอนนี้ก็ออกจากวงการแล้วใช้ชีวิตเป็นกะลาสี มีเรือประจำตำแหน่งก็คือเรือจินตลา ในเรื่องเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ แล้วก็จะถ่ายในประเทศไทยด้วย แต่เผอิญมันปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นกลายเป็นไปถ่ายที่ประเทศบัลแกเรีย ก็ character เราได้มีโอกาสแชร์ประสบการณ์กับผู้กำกับว่าเฮ้ยมันต้องมี background อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น character ที่มีความลึกเขาได้ทำการบวชมาไม่อยากที่จะไปรบอีกแล้วอะเราออกจากวงการทั้งหมดมาเป็นกะลาสี แล้วผู้กำกับคีบูซึ่งเป็นผู้กำกับ เจ ซี Team นะครับ เจ ซี Team คือแจ็คกี้ชานทีม แล้วก็ทีม Stunt Coordinator จากบัลแกเรียก็มา brainstorm กันว่าเออสไตล์โทนี่จาต้องเป็นแบบองค์บาก เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็เอาอาวุธมาให้เราดูให้หมดเลยนะมีทั้งปืนผาหน้าไม้ระเบิดอะไรเพียบเลยผู้กำกับบอกว่า you ไม่ต้องใช้อาวุธ you ใช้มีดอันเดียว เราจะได้โชว์แม่ไม้มวยไทยได้อย่างเต็มที่ ก็คือมีการทำเวิร์กช็อปกันผู้กำกับคีบูอะไรพวกนี้เขาก็จะมาให้ดู line action ทีนี้เราจะใส่อะไรเนี่ยอยู่ที่เราเราก็นำเสนอเป็นเป็นการแชร์ไอเดียกัน ของไทยเราก็อัดกันดิบๆกันของต่างประเทศก็จะมีมุมกล้องเทคนิค ซี จี นู่นนี่นั่นเข้ามาเสริมเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีหลายเราก็ต้องแชร์ อย่างเช่นผมเข้าไลน์กับเจสันสเตแฮมเนี่ยทำยังไงที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยมันไปด้วยกันได้ เข้าคู่กันอย่างกลมกลืน safety ของเขาอาจจะมีเยอะกว่า แต่ของเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มี ซึ่งแต่ว่าแต่ก่อนก็ไม่มีนะครับ <laughs> แต่เราอาศัยจิตวิญญาณเราอาศัยความสดการฝึกฝน มันก็เลยเป็นทักษะมันติดตัวกับเรามา คือไปทุกที่ก็มีประสบการณ์ที่ประทับใจทุกที่ครับ มันเหมือนโรงเรียนที่สอนเราอะแล้วก็ได้ไปเจอผู้คนไปเจอนักแสดงที่มีหลากหลายความคิดมีความสามารถที่มากมายฮะเราก็โอเคไปแบบไทยๆแล้วก็อย่างเช่นไปจีนก็ผมก็เอาพระไปแจก มันก็เป็นวัฒนธรรมเราอะผมเอาพระไปให้วินดีเซลอย่างเงี้ยไปสอนมวยไทยให้กับเขาท่าทางการต่อสู้อย่างกระโดดเตะสูงๆเนี่ยทำไงอยากเข่าลอยยังไงคือมันเป็นการแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดซึ่งกันและกันเขาก็โอเคชอบ extreme เขาก็สเก็ตบอร์ดอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ลองลองเล่นลองนี้ผมว่ามันเป็นคือเหมือนกับ family อ่ะเป็นโรงเรียนอ่ะที่เราไปเข้าโรงเรียนแล้วไปเปิดหูเปิดตา เขาชอบฟังเพลงฮิปฮอปเราก็โอเคฮิปฮอปเราหมอลำผสมผสานเราเพลงไทยเพลง dance อะไรพวกนี้มันมันคุยกันมันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตรงนี้ผมว่ามันเป็นกำไร มันไม่มีในห้องเรียนคือมันสามารถที่จะไปเห็นไปสัมผัสไปอยู่กับตรงนั้นนี่แหละสิ่งที่ประทับใจสิ่งที่สำคัญครับการให้กำลังใจมิตรภาพคือการ respect ก็คือการให้เกียรติ ตัว Expendable เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณได้ดูภาคที่ระเบิดอลังการระเบิดภูเขาเผาโลกมาหมดแล้วว่าแต่ทีนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เขากลับมาถึงจิตวิญญาณของเอเชียแล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมไปออกแบบคีบูแอคชั่นมี face to face มีหมัดเท้าเข่าศอกเป็นสีสันที่แบบว่าตลาดต้องการที่ไม่ใช่แบบว่าแอคชั่นแบบยิงคือคนยิงมันเห็นเห็นมาหมดแล้วสิ่งที่สำคัญคือต้องหาอะไรที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตาตื่นใจซึ่งตรงนี้ผมว่าหนัง Expendable เนี่ยผมบอกว่าจัดเต็ม